บักหุ่งจังได้คือเป็นท่านี้สิล้มก็บ่ล้ม สิเอียงก็บ่เอียง สิไปทางใดก็บ่ไปเรียกเอาสิ สินอนก็บ่นอน หรือจังใด หรือแม่นเมื่อยติคืออยู่ท่านั่นคือเอนแต่แชะอยู่ หรือมันหนักด้วย หรือจังใดน้อนี่น้อๆคืออยู่ท่านี่น้อ สุกเครื่องหนึ่งหรือมันเหงาแดด โอ้เหงาแดดตอนนี้ว่ามันบักหุ่งสุกกว่านี้ อยากหัว แต่ป่านนั้นก็มีชีวิตรอดอยู่เนาะเบื้องต้นเพิ่นอยู่ ใบก็เหลียงก็แห้งบ่แห้งล่ะ คือเป็นท่านี่นอบักหุ่งนี่นอ นี่ แต่ก็ยังมีหน่วยน้อยพยายามสิเกิดอีกนี่ โอ้ยถ้ามันอดมันทนมันถึกมันทึน พยายามสิเกิดอีก ขนาดบักหุ่งยังสู้ชีวิตเด้อพี่น้องเอ้ยเกิดเป็นคนมา อย่าท้อถอยมันบ่แม่นแค่ต้นเดียวได้สู้ชีวิต เบิ่งดู นี่ มีหมู่พร้อมนี่มีหมู่สู้ชีวิตพร้อมนี่อีกต้นหนึ่งนี่นี่ นี่อีกต้นหนึ่งนอนเฮียงกันสวยรวยอยู่เบิ่งดู เบิ่งดูบักหุ่ง อันนี้แฮงบ่มีหมากดอกนี่ใบเหลียงพอแฮงแล้วจักสิรอดแหล่บ่รอดแหล่ แต่ก็สินอนสู่เคียงข้างกันไปแบบนี้ล่ะเนาะ นี่เกิดเป็นต้นไม้ก็ยังสู้ชีวิต